ในหมู่บ้านเล็กริมทุ่งข้าว เด็กชายชื่อพีม ชอบวาดรูป แต่เขามีเพียงดินสอไม้สั้นๆแท่งเดียว ทุกเย็นหลังเลิกเรียน พีมจะนั่งวาดภาพที่ระเบียงบ้าน จนกระดาษหมดไปหลายแผ่น วันหนึ่ง ลุงช่างไม้ข้างบ้านเดินผ่านมา เห็นภาพที่พีมวาดเต็มไปด้วยรอยยิ้มของผู้คนในหมู่บ้าน ฝีมือแบบนี้ต้องได้วาดต่อไป ลุงพูดก่อนจะหายเข้าไปในโรงงานเล็กๆ เย็นวันถัดมา ลุงนำกล่องไม้มาให้พีม ข้างในคือ ดินสอหลายสีและกระดาษใหม่กองใหญ่ พีมยิ้มกว้าง ขอบคุณครับลุง จากวันนั้น ภาพของพีมก็เต็มไปด้วยสีสัน และถูกติดไว้ในร้านค้าเกือบทุกร้านในหมู่บ้าน เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่า ความฝันเล็กๆ ก็สามารถแต่งแต้มสีให้กับโลกได้